โอ้ย ยังไม่อยากตื่นเลยอะ หาวเห็นไปถึงลิ้นไก่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวแม่เพิ่งตื่นเหมือนกันเหรอ
เออแมงวันมันบินผ่านหน้าโคตรตลกเลยอะ คือบอนนี่มันมาปลุกแม่แล้วใช่ป่ะ แล้วแม่ก็ไม่ตื่นไงประมาณไม่รู้ว่ามันยังมืดมืดอยู่ แล้วก็หลับเพลินเลยอะ
แล้วมึงตื่นตอนเปิดประตูมาหาหนูเนี่ยนะ
ใช่ ก็เฮ้ยตื่นลืมตาแมงวันบินผ่านหน้าฟึบหันมองดูนาฬิกาเฮ้ยแปดโมงทำไมห้องลูกมันเงียบจังวะลูกตื่นมาเรียนเนี่ยเนี่ยมหกนะ น้ำหวานเรียนออนไลน์นะคะเดี๋ยวกุ๊กไก่จะไปหาอะไรกินบ้างแล้วแล้วก็เริ่มขยับทำนู่นทำนี่ ทั้งๆที่อยู่ในชุดนอนยังไม่เปลี่ยนนะ ขี้เกียจเปลี่ยน อาหารเช้าสูตรพิเศษนะคะดูคล้ายๆจะเพื่อสุขภาพมากอันนี้คือเมล็ดเจียนะคะแทนเม็ดแมงลัก ที่นี่หาซื้อเม็ดแมงลัก ลำบากแล้วก็ราคาแพงมากนะดูในอินเทอร์เน็ตนี่ราคาแพงกว่าเมล็ดเจียแบบ โหสองเท่าสามเท่าตัวเลยนะเพราะฉะนั้นเมล็ดเจียนะคะ กุ๊กไก่จะทำไว้ทุกเย็นเลยนะแช่ตู้เย็นไว้นะคะให้มันพองก่อนนะแล้วก็แช่ตู้เย็นเหมือนเม็ดแมงลักเลยนะคะเอาลืมบอกอันนี้คือเกาลัดนะคะเกาลัดในน้ำเชื่อมที่ทำไว้ ดูเพื่อสุขภาพมากเลยไอตัวนี้ตัวเดียวอะ เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรมานั่งมองแม่นานแล้วเนี่ยเอาเป็นอะไรอะเป็นอะไรไอหมูตัวเนี้ยไอหมูตัวเนี้ยไอหมูตัวเนี้ยอืมหมู อืม แมวหรือหมู นี่เป็นผลไม้ทั้งหมดที่มีนะคะ อันนี้เป็นเกาลัดนะไม่นับ ที่กุ๊กไก่ให้ดูผลไม้เพราะอะไรรู้ไหม คือที่บ้านก็มีเยอะอยู่แล้วนะ ทุกวันนี้คิดว่าตัวเองเป็นนกนะ ตื่นมาปกตินะคะ จะกินผลไม้เป็นอาหารเช้า <laughs> เป็นนกจิ๊บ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 นี่นะคะ ที่จะให้ทุกคนดูแม่มานั่งรอแล้วนะ <laughs> จะแบ่งให้แม่นะคะ อันนี้คุณอาพี่มิกให้มานะ ซึ่งมันเยอะมากนะคะ เยอะมากๆเลย เขารู้ว่ากุ๊กไก่ชอบกินก็ให้มา เดี๋ยวจะแบ่งให้แม่ ให้แม่ลูกใหญ่ๆหน่อย Babbo gli piacciono, sì, di sicuro, perché è un po' asprina questa frutta.
Non lo so, non, me- non mi ricordo.
วู้ดูลูกนี้สิโหมันยาวมาก ให้แม่ไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะ แม่กลับไปแล้ว คราวนี้นะกุ๊กไก่จะมาผ่าเจ้าลูกอันนี้ให้ดูนะคะ ฟีโจอาเหมือนกันนะ แต่เป็นคนละชนิดที่บ้านคุณลุงก็มีนะคะ ชนิดนี้ ฟังเสียงนะ มันแข็งกว่านะคะ แล้วก็เจ้าพันธุ์นี้นะคะ เนื้อนุ่มมาก เนื้อเขานะคะ คล้ายกันมาก กลิ่นและรสชาติเหมือนกันเลยนะ แต่อันนี้จะอมเปรี้ยวมากกว่า อันนี้เริ่มงอมแล้วนะคะ อันนี้จะหวาน นี่เดี๋ยวเราจะมาเฉาะเจ้าลูกนี้ เนื้อแข็งกว่าเห็นไหม นี่นะคะ เนื้อเขา มันจะมีเหมือนเม็ดเล็กๆเล็กๆคล้ายสาลี่บางพันธุ์นะคะ ถ้าใครนึกไม่ออก เนื้อจะไม่เนียนเหมือนเจ้าลูกเนี้ย เจ้าลูกนี้นะ เนื้อจะเนียนเลยนะคะ ผ่าแล้วนะคะ ก็ต้องหม่ำ เปรี้ยวกว่า เนื้อนะหืม ยิ่งขุดไปใกล้เปลือกนะ ยิ่งแบบ เข้าถึงความรู้สึก อุ้ยหล่น เอ็มที่เป็นเม็ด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 อะ ไม่ค่อยชอบ กุ๊กไก่ไม่เคยชอบเลย พันธุ์นี้ไม่เคยเก็บเลยนะคะ ที่บ้านคุณลุงก็มีหนึ่งต้น ไม่เคยไปเก็บ ไม่ไม่เคยไปแลมันเลย มันจะสุกทีหลังเจ้าชนิดนี้นะ ชนิดนี้สุกก่อน หืม หวานหอม อ้อ รสชาติแตกต่างกันนิดนึงนะคะ ความหวานเนี่ยแตกต่างกันแล้ว อันนี้หวานมากกว่า และอันนี้ก็หอมมากกว่า อันนี้ไม่ค่อยหวาน แล้วก็ความหอมมีไม่เท่า ถ้าคนที่ไม่ชอบกินผลไม้ที่หวานจัดหรือมีกลิ่นหอมแรงนะคะ อาจ เอ่อ อาจจะชอบอันเนี้ย เปลือกกินไม่ได้นะ เปลือกหนามากนะคะ เปลือกหนา เคี้ยวไม่ได้ อันนี้เป็นขนมปังเหลือๆนะคะ ที่ตากแห้งเอาไว้ คราวนี้ก็จะมาบดนะคะ ทำขนมปังป่น ตอนนี้ก็จะมานั่งทำงานที่หน้าคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ เปิดเมาส์ กุ๊กไก่ยังไม่เปลี่ยนชุดนะ ชุดนี้เป็นชุดอยู่บ้านนะคะ ปกติอะมันขายเป็นชุดนอนแหละ แต่ชุดแบบนี้ใส่นอนไม่ได้นะคะ มันหนาเกินไป ไว้ใส่อยู่บ้าน ยังขี้เกียจเปลี่ยนอยู่เลย มันบินไปไหนวะ เฮ้ยมันหายไปไหนวะ มันมาแล้ว มันมาแล้ว จีโน่มองหานกที่บินออกไป เฮ้ย มันหายไปไหนวะ เนี่ยนะคะ บางทีนะ ทำงานไปก็เล่นกับแมวไปนะ การหลอกล่อให้จีโน่อยู่นานๆนี่คือวิดีโอนกนะคะ วิดีโอสำหรับแมว มาแล้ว ตัวอิจฉา มาลูก มาพี่เชอจะขึ้น มานอนตรงนี้ มาอ้วน แย่ในเชอรี่ อ๋อจีโน่ก็จะดูนก เชอรี่ก็จะมา อึ๊บอึ๊บ เมี่ยง บราว มาแล้วอ้อนแม่กันแล้ว เชอรี่จะดูนกด้วยเหรอลูก หืมอ๋อ นี่ ทำงานช่วงเช้าได้หน่อยนึงนะคะ ก็ใกล้จะถึงเวลามื้อกลางวันแล้ว อันนี้ไม่ใช่มื้อกลางวันนะ แต่กุ๊กไก่จะทำนมจากเมล็ดอัลมอนด์นะคะ เพราะว่า มันมีหลายถุงที่แกะเอาไว้ให้ดูสิ อันนี้เป็นเมล็ดฟักทอง แช่น้ำ แช่น้ำเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้จะมาปั่นกรองแล้วก็เอาไปต้ม พรุ่งนี้เช้ามีอาหารเพื่อสุขภาพอีกแล้ว นี่เป็นมื้อกลางวันของพวกเรานะคะ กุ๊กไก่กับน้ำหวานคุยกัน อยากกินมาก พี่มิกไม่ชอบเลยนะเมนูนี้นะคะ น้ำหวานเป็นผีผ้าห่มเหมือนเคยนะคะ เดี๋ยวทำขนมถ้วยต้องให้แม่ถ่ายวิดีโอนะ
ทำวันนี้เหรอ
ไม่ โอ้โหทำไมต้องตาโต วันนี้แม่ไม่ว่างลูก
อืมก็ไหนอ่ะ
ถ้าทำขนมถ้วยต้องให้แม่ถ่ายวิดีโอนะ
อุ้ยได้เลยเรื่องขนมหนูไม่เกี่ยง
เห็นแกกินนะ
ก็ได้กินก็พอ
น้ำหวานชอบขนมมาก อย่าเพิ่งพูดเรื่องขนมถ้วยเลยลูก หม่ำอันนี้ก่อน
เอาต้นใส่ต้นหอมด้วยเหรอ
เอ่อ กุ้ยช่ายลูก ต้นหอมไม่มี กินกุ้ยช่ายแทน
แกกินปาเต้หรือยัง
หวานดูหน้ามันนะ หน้าอย่างมันนะกินทั้งวันนั่นน่ะ
จะไปรู้เหรอ
บันนี่ บันนี่
มันค่ะคือเนื้อนวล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 ร้อย
หืมทำหน้าตาแบบเนี้ย
นอนน้ำแบบมือเรียกขโมยหรู อุ้ย
ไปอ้อนพี่หวานแกนู่น
มันเชี่ยว
มาม่าจะออกไปข้างนอก ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ
อยากอยากกิน
ถ้าอยู่บ้านทั้งวันนะ ใส่ชุดเมื่อกี้ทั้งวันเลยนะ ไม่เปลี่ยนนะคะ กุ๊กไก่จะไปสวนผัก แจ็คเก็ตตัวนี้ กันหนาวได้กันลมได้นะคะ อากาศมันยังไม่หนาวมาก อีกสักประมาณชั่วโมงค่อยให้มันอะ ตอนนี้เนี่ยโห เช้าสายบ่ายเย็นดึก นางต้องการทุกเวลาอาหารเหลว
ทำหน้าดิ
ก่อนจะไปสวนผักนะคะ เดี๋ยวจะมาแงะผักก่อน นี่คือคะน้าไดโนเสาร์นะคะ หรือเคลอิตาเลียนนั่นเอง สายพันธุ์จากทอสคานาแท้ๆนะคะ ทำไมมันมาขึ้นตรงนี้ ดูสิ นี่หนึ่งต้นในกระถางเยอบีรา แล้วก็ตรงนี้รอยทากแทะใบไปเยอะเลย แล้วก็ตรงนั้นอีกนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ถกทิ้งไปเยอะแล้วนะ คือมันขึ้นเองเพราะว่าเม็ดมันหล่นนะคะ นี่คะน้าไดโนเสาร์ นี่ก็ใช่ ตรงนี้ก็ใช่นะคะ นี่ถอนเลย อ๋ออยู่ในซอกหินพอดีเลยอะ่ะ เมื่อตอนหน้าร้อนนะคะ กุ๊กไก่เก็บฝักมันมา เก็บเมล็ดมาเอามาตากเอาไว้บนโต๊ะ แล้วลมมันพัดไง เมล็ดทั้งฝักทั้งเมล็ดตกลงมา มันก็เลยมีเมล็ดนะคะ หล่นมาขึ้นเต็มเลย จะไปปลูกที่สวน ความจริงอ่ะมันหมดฤดูปลูกไปแล้ว แต่จะโตแค่ไหนก็ช่างมันนะคะ สงสารมันอ่ะ นี่มะนาวของพวกเรานะคะ เป็นมะนาวไร้เมล็ด โหดีใจมากเลย ปีนี้ติดหลายลูกนะ ปีที่แล้วที่ซื้อมาปีแรกนะคะ เฮ้ยมีออกออกลูกเล็กๆอีกแล้ว ปีที่แล้วรู้สึกจะติดสองลูกเอง หรือลูกหนึ่งสองลูกมั้ง ปีนี้หลายลูกแล้วก็เหลืองเร็วแล้วด้วย พวกเราจะเก็บตอนเหลืองเท่านั้นนะคะ โหพันธุ์นี้แบบดีใจมากเลยซื้อมากลัวมากนะลุ้นนะคะ ว่ามันจะไม่มีน้ำที่ไหนได้หืมฉ่ำน้ำมาก มะนาวเหลืองนะคะ ดูสิ เต็มเลย ดกเหมือนเดิมนะคะ เริ่มทยอยสุกแล้ว เขาจะสุกหน้าหนาวนะ มะนาวเหลืองนะคะ ดูพริกของกุ๊กไก่ยังงามเสมอ เปลี่ยนรองเท้าก่อนนะคะ เดี๋ยวจะลุยพาไปดูพริกของไทยเราเขียวอือเลย พออากาศเริ่มหนาวนะ เม็ดก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ ผมหนาวแล้วครับ นี่ดูดูเม็ดนี้ ยังเขียวอยู่เลยนะคะ กุ๊กไก่ยังหาเวลามาตัดทั้งหมดไม่ได้เลยอะ่ะ ดูสิออกดอกอีกแล้ว นี่นี่แกงอร่อยนักล่ะแบบเนี้ย ยังเขียวสะพรั่งกันอยู่เลย ดูต้นนี้ อุ้ยนี่ผักป่านะคะนี่ กินได้นะคะ โอ้ดูต้นนี้สีแดง ดูต้นง่อยต้นแคระนั่น พัฒนาการเยอะขึ้นมาก กุ๊กไก่มาตัดไปประมาณสองสามครั้งแล้วนะคะ แต่ตัดไปไม่มาก เอาไปกินเท่านั้นเองนะคะ ก่อนจะทำงานนะคะ จะพาทุกคนมาส่องผักก่อน นี่ ภาคภูมิใจที่สุด โหอันนี้เราทำแบบง่ายๆเลยนะคะ ทำแบบไม่เตรียมตัวเลย ผักชี เห็นไหมคะผักชี เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นเล็กต้นน้อย เดี๋ยวมันก็คงโตทันล่ะเนาะ ยังมีอยู่เลยอ่ะ ดูสิ โห นี่นะคะ ลูกเขียวอ่อนสวยมากเลยตรงนี้ ดูสิ แล้วนี่พริกหวาน โอ้โห เธอ น่ารักมากเลย ต้นนี้ใกล้แล้ว ต้นนี้ใกล้แล้ว ต้นนั้นยังดีอยู่นะคะ ยังงามเขียวอยู่เลยอ่ะ โอ้ราสเบอร์รี่สีเหลือง งอมแล้วอะ แมลงตอมเต็มเลย อืม หวานเจี๊ยบเลย นี่คือไม่ได้ดูนานแล้วนะคะ งอมจนใกล้จะร่วงแล้วอะ ลูกนี้เละอะ เละหมดแล้วตรงเนี้ย มีอีก คุณน้าเขาไม่มาเก็บกินนะคะ โห เต่งมากเลย นี่แหละค่ะ หนึ่งวันสบายๆของกุ๊กไก่นะคะ ที่ไม่ต้องเร่งรีบและไม่เหนื่อยนะคะ ถ้าต้องเข้าป่าหรือมีอะไรทำที่แบบต้องถ่ายวิดีโอเป็นขั้นเป็นตอนนะ ก็จะเหนื่อยมากหน่อยนะคะ วันนี้คือวันที่สบายมากเลย เดี๋ยวกุ๊กไก่จะไปรับพี่มิกต่อนะ เพราะว่าพี่มิกพี่มิกไม่ได้เอารถของเขาไปนะคะ ไปบ้านพ่อ ตอนนี้อยู่บ้านพ่อแล้ว ไปซื้อไวน์กับพ่อนะคะ จำกันได้ไหม โรงงานที่กุ๊กไก่เคยพาไปนะคะ ไปถ่ายวิดีโอ พี่มิกกับพ่อจะไปซื้อไวน์ที่นั่นตลอดนะคะ เขาถามถึงกุ๊กไก่ด้วยแหละ เมื่อหน้าร้อนที่ผ่านมาไม่ว่างไปนะคะ เพราะเคยนัดกับเขาว่าอยากไปดูตอนที่เขาเก็บองุ่นนะ แต่ก็ปีนี้ก็อดนะคะ เดี๋ยว รอดูปีหน้านะว่าจะพอมีเวลาไหมเนาะ ตอนนี้พี่มิกกำลังกรอกไวน์ใส่ขวด <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ